อุ้ยเฒ่าเฒ่ามันคืออยู่บ่เขาสิขายให้เฮาอยู่บ่
ห้องมึงหน้าวะบ่ลองโมโหหน้ามีเงินอยู่ตัวนะเฮา
ได้อยู่บ่
สวัสดีครับโตโยต้าอุบลราชธานียินดีให้บริการครับ
สวัสดีจ้าเอ้าเรื่องมาลูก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 
ลูกค้าให้เกียรติมาเยี่ยมชมโชว์รูมวันนี้ไม่ทราบว่ามาเยี่ยมชมรถใหม่หรือนัดพนักงานท่านไหนไว้หรือเปล่าครับ
พาพ่อเพิ่นมาเบิ่งรถลูก
มาพี่เขาพี่เซลเซลว่าพี่มาคุยกันก่อนนี่
ขออนุญาตนะครับ ทางเรามีห้องรับรองลูกค้านะครับ
น้องแอร์อยู่ปะครับ
แอร์เย็นๆน้ำเย็นๆครับเชิญด้านนี้เลยครับ
โอ้ ดีเนาะ
โอ้ยค่ะแต่ละเท้าเขาต้อนรับเฮาเนาะโอ้ยมันจะละเฮาแต่งตอกแต่งตัวลูกก็ตาบอดโอ้ย
สมคำหลำลือดีเนาะ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ทางโตโยต้าอุบลของเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเราครับผมสำหรับรถ Hilux Champ ที่ลูกค้ามาดูวันนี้นะครับไม่ว่าทราบว่าจะเป็นแบบสินเชื่อหรือว่าจะเป็นแบบ
หยุดหยุดนี่ครับผมสดเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าอุบลนะครับ
ครับผม
ผมกดไลค์ให้หน่อยนะครับ
อืมข้างนี้ลูก
โอ้ยโอ้ย
ข้างนี้ลูก
พูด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 
ได้รถใหม่แล้วเว้ยถ้าพ่อไปไสเนาะถ้าพ่อถ้าพ่ออืม
โตโยต้าอุบลให้มาตรฐานการบริการมากกว่า หกสิบ ปีของเรา ดูแลคุณ